เอ่อนั่ง นั่ง นั่ง
ผีชี้จุด ซีรีส์เรื่องหลอน เค้าโครงจากเรื่องจริงแต่ทุกสิ่งคือการสมมุติทั้งชื่อผู้แสดงและสถานที่
ฮัลโหลจ้า <laughs> จ้าอ้ายกินแล้ว เพิ่งจอดรถแวะกินข้าวว่างหันเนี่ยจ้า ฮะ โอ้ยจ้าสิเอาเรี่ยวเอาแรงจากไสไปเที่ยวต่อ เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว <laughs> จ้าบ่ทะเลทลายจ้าที่รัก เออๆๆเดี๋ยวๆๆอ้ายเฮ็ดงานต่อก่อนเนาะนี่กำลังสิออกรถแล้วเนี่ยส่ำนี้เนาะ
หรอ
ฮัลโหล อยู่ไสล่ะนี่
เออ ออกมาแล้วเนี่ย
ฮะ เพิ่งจะออกจากห้างมานี่
เออร้านมันหงตะปิดเนี่ย แล้วอยู่ไสเนี่ยบ่มาหาบเตี๋ย
กะรถมันเสีย บอกแต่แรกอะเดชื่อว่าไดบ่
เราสิเฮ็ดจังไหนกลับบัดเนี่ย
เดี๋ยว นั่งแท็กซี่มากันละกัน
เออเออเออแค่นี้ล่ะเดี๋ยวบอกแท็กซี่ก่อน
แท็กซี่ก็นั่นมา ไปหาไทยร้านพี่
อืมฮัลโหล มาจังไหน เอ้ยออกมาแล้วอยู่ท้องแท็กซี่แล้วนี่ โอ้ย อย่าถามหมากความดิบ่แค่นี้ล่ะแบตสิเบิดแล้วถ่ายเวียนนั่นล่ะ
อ้าว คนบ้านเดียวกันตัวเนี่ย <laughs> สมพ่อเด้อพวกมวล <laughs> เออน้อง ไปหาไทยลาดซะไดครับ อ้าว รับจ้อย
ในคืนเปลี่ยว สาวเซ็กซี่กับแท็กซี่ห่างแฟน มันช่างไม่น่าไว้ใจเอาซะเลย หลิว สาว entertain โดยปกติหลังจากเลิกงานจะมีแฟนคอยรับส่ง แต่วันนี้ไม่ปกติ
อืม น้อง ละ ละ เอ้า นี่โมโหแล้วดิหาขนาดเท่าไหร่เนี่ย เออน้อง น้อง น้อง
ครับผม เอ่อ เมื่อคืนหลิวได้กลับไปนอนบ้านบ่ครับ บ่บ่ครับ เอ่อ มื้อวานหลิวได้ไปหาบ่ บ่บ่ ฮัลโหล มื้อวานได้ไปนำหลิวบ่ บ่ได้ไปบ่
ไปไหนครับ
อ้าวพี่มีผู้โดยสารนี่ แล้วจอดรับทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คืนต่อมาแท็กซี่คันนั้นไม่ได้รับผู้โดยสารแม้แต่คนเดียว
มันวะ
ส่วนแฟนของหลิว เฝ้าติดตามหา จนอ่อนใจ
หลิว หลิว หลิวหลิวถ่ายก่อน หลิว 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 หลิวจะไปใส่ หลิวหลิว
เดี๋ยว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 เฮ้ย ซุ่มสูสิมาตามความฝันจังซี่บ่นี่แม
แม่ครับคุณตำรวจ ผมฝันว่าหมองหนีเลยครับ
โอ้ยมันเสียเวลาการเวลางานของตำรวจเขา
แต่ว่าอ้ายเขาก็ยืนยันนะครับว่าอ้ายเขาเห็นแท็กซี่เขามานี่นี่
แม่นครับคุณตำรวจ ข้อยเห็นสองตาข้อยเนี่ย ว่าแท็กซี่แล่นผ่านหน้าข้อยไปอะนะ
เร็ว เร็วเร็ว
สามคืนติดที่หลิวมาเข้าฝันแฟน ซึ่งเป็นที่มาในการค้นหาศพของเธอจนพบ จากพยานบุคคลและพยานหลักฐานแวดล้อม ตำรวจได้ขยายผลจับกุมคนขับแท็กซี่ฆาตกรได้ในที่สุด ซึ่งอัตราโทษสูงสุดในคดีนี้คือ ประหารชีวิต